ค่ะมื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายของ
มีอีกอันหนึ่ง
เจ้ดำค่ะกะงวดที่แล้วอันต่องวดกับเจ้ดำที่ฝันศูนย์ให้พี่บ่าวเนาะก็เลยไอ้ปล่อยสี่ศูนย์กับสี่สี่ห้าอายุเราบ้านเลขที่มันหนึ่งสี่ห้าเนาะของเราวันนี้มาฝันเลขออกแล้วเลยมาฝันต่องวดเดี๋ยวทวนก็เด้อมันหลายมือจื้อบ่ได้ความฝันนั่นน่ะ
ฝันหลายมื้อติเจ๊
เออมาจับจูดเอาเนาะ เดี๋ยวขอคิดก่อน <laughs> มื้อนั่นฝัน ฝันเห็นคนตาย ปู่เพิ่นผู้เพิ่นตายไปแล้วน่ะนั่งอยู่บ้านหลังเก่านั่งอยู่บ้านหลังเก่าบ้านเลขที่เจ้ดำมันหนึ่งสี่ห้าแต่ว่าของผู้ตายน่ะมันเจ็ดสิบห้าหมู่หก
เจ็ดสิบห้าหมู่หก
แม่น
หมู่หกเจ็ดห้าหกบ่
เจ้เลยจับเป็นเจ็ดห้าหก
แต่แม่เลยจับเป็นเจ็ดห้าหก
คืออยู่เด้ อืมเจ็ดห้า
บัดนี้ก่อนก่อนเพิ่นสิตายนั่นอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามแต่ถ้าเจ้ดำฝันน่ะมักจะออกอายุเพิ่นกับบ่อายุเพิ่นก็สิบ้านเลขที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าอายุเพิ่นเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสองบ่เอาแต่ว่าผู้ใดสิเอาก็บ่ได้ว่า
สิมาตัวเก่าบ่เจ็ดห้า
แต่ว่าเจ้ดำนั่นมักเจ็ดสาม
มาเจ็ดสาม
แม่นฝันเห็นยามใดมันสิเป็นเจ็ดสามทันทีเลย
อื
มันสิมันสิบ่เป็นเจ็ดสองหั่นน่ะอายุเพิ่นเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามแต่ถ้าฝันเห็นยามใดน่ะคืออายุเพิ่นจะออกตลอด
ม อืม
แต่ว่าโดนแล้วเด้เจ้ดำบ่ฝันเห็นเพิ่นน่ะเพิ่งจะมาฝันต่องวดวังนึงนี่ล่ะแล้วก็บ่ฝันอีกเลยก็เลยว่าจั่งใดเลขมันก็ต้องเป็นตัวเก่าผัดคืนมื้อคืนวานมื้อคืนวานนี้มันเป็นคืนวันพระเนาะเป็นคืนวันพระเช้าเช้าของวันพระน่ะเจ้ดำเลยเป็นตื่นขึ้นมาตีห้าไปปัดอันหิ้งพระปัดเห็นเลขมันล่องคองอยู่อันใต้ฐานอันท้าวเวสแล้วก็เลยถ่ายรูปไปให้อาจารย์เพิ่นเบิ่งเพิ่นเลยเพิ่นเห็นเก้าสองหั่นล่ะก็เลยโอ้เจ้ดำก็เลยว่าอู้ก็คิดมักอยู่เก้าสองก็ได้แต่ว่าก็บ่มักเท่าเจ็ดสามเพราะว่าเจ็ดสามเจ้ดำน่ะไปคว้านลอตเตอรี่ไว้หลายแล้ว
เจ็ดสามสามเจ็ด
ได้สิบ ใบพุ่นล่ะ กับสี่ศูนย์ที่ว่าฝันศูนย์ให้พี่บ่าวหั่นน่ะก่อนเลขสิออกน่ะ
กับตรงกับที่ไปขอกับย่าสมรเด้
อืม
กับโตไปขอกับย่าสมรมันถือเออมันตรงกันเนาะ
ตัวใด
ป้าลืมย่าสมรเด้อพี่น้อง
ชื่อเดียวกันแฮ่งอันนี้อย่า
<laughs> ชื่อเดียวกัน
<laughs> ไปขอ
ลืมเด้อ
ไปขอย่าตะเคียน
เจ๊สมสมรไปขอยาสมร
เออไปขอเจ้สมรไปขอย่าสมร
แฮ่งว่า
นั่นล่ะ
อย่าลืมนะ
จุดธูปได้ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่
กลับไปเห็นอยู่ต้นหญ้า
กลับไปเห็นอยู่ต้นหญ้า
เอาจะมาได้ตรงความฝันแค่นี้
อืมหกห้าบ่
บ่
แม่น ป๊าดจำบ่ได้ปานนี้ล่ะ
ลืมเด้อไปขอเพิ่นเที่ยแรก
สิบ่ สิบ่ได้ไป อั่น หาซื้อ อั่น
แต่มื้อนั้นมัน
แนวมากินติ
พระอาจารย์เพิ่นยังว่าอั่นเอาไปห้าน้อยเด้อที่จุดธูปหนึ่งศูนย์สี่มันออกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ล่ะ
อืม
บ่
อืม
ก็ได้ว่า
อ๋อ
ลืมเลย
มันออกฮานอยแม่นบ่
นี่
แม่นค่ะ
อันนี้มีแต่เจ็ดสามเด้อพี่น้อง
อืม
ต่อปาด
ค่ะเลามักแรงเจ็ดสามสามเจ็ด
เจ๊ดำมักคักเด้อเจ็ดสามค่ะ มีแต่เจ็ดสามเด้อนี่เอาใส่ละ
เจ๊ดำมักเจ็ดสามมันวะ
แม่นค่ะ
ตรงกับอายุเบิกทรัพย์พอดีพอดี
นี่
เอ้า
เจ็ดสาม
อายุเจ็ดสิบสามแล้วบ่
สามสิบเจ็ด
เนี่ยค่ะ
โอ๊ย อย่าว่าเจ็ดสิบสาม
มีแต่เจ็ดสามเด้อ
ของว่าผู้หนึ่งมา
อันสี่ สี่ศูนย์นี่ อัน อันซื้ออันของอันพี่บ่าวที่ฝันนี่
ตกใจพี่น้อง
เนี่ย มีแต่เจ็ดสามยี่สิบใบ
ป๊าด ติ
เจ็ดสาม
นี่แหละ
โธ่
กับศูนย์สี่
ข้อยว่าอยู่
แม่น
ข้อยไปหาซื้อสามเจ็ดเจ็ดสามมันไปไสหมด มันอยู่พี้นี่เอง
เซ็ตเจ๊ดำหมดแล้ว
อืมสามร้อยใบ
มันมาอยู่นี่
ศูนย์สี่ได้ตรงกัน
นี่ล่ะ
นี่เองพี่น้อง
คักเนาะ
แม่น
ค่ะ
ศูนย์สี่ได้ตรงกันครับกับที่ว่าฝันก่อนเลขสิออกแล้วที่ว่าฝันว่าได้ศูนย์ให้พี่บ่าวหั้นน่ะ
อืม
ก็เลยใส่สี่ศูนย์แต่ว่าพี่บ่าวเลาอายุน่ะสี่สิบห้าปี
ไปจุดเลขตรงกันอีก
อืม ก็เลยจุดธูปตรงกันอีก ของย่าสมรเจ๊ดำไปขอย่าสมรไปเที่ยแรกพร้อม
ไปเที่ยแรกพร้อม
หั้นล่ะ ลืมเลยเดะนี่
ลืมแล้วแม่นบ่
คันเพิ่นบ่สะกิดเว้าเบิ่งหนึ่งนี่จื่อบ่ได้
อย่าลืมเด้อเพิ่นเจ้าของไปขอคักๆปู่ยังว่าอั่นโอ้ยโยมสมรมาขอย่าสมรพะนะ
ค่ะ <laughs> ลืมลืมลืมพี่น้องอีหลี ลืมคักลืมแหน่
ไปขอเพิ่น
โยมส
ค่ะ
คักๆ
มรมาส ขอย่าสมร
นั่นล่ะ บัดนี้ ก็ตั้งแต่พู้นมาเจ๊ดำก็บ่ได้ฝันจักเทื่อ เพราะว่านอนน้อย
อืม
ตื่นขายหมูนอนหกทุ่ม ตื่นตีสาม
ทำงาน
<laughs> ทำงาน
ตื่นขายของแต่ตีสามมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ค่ะ
อืมแม่น เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
แม่น มัก
สามเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด
มักเจ็ดสามสามเจ็ดค่ะ มักตัวนี้ล่ะ เพราะว่าโดนแล้วบ่ฝันเห็นเลา ถ้าฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขสิออกอายุเลา แล้วก็สิมักถูกเลขนำอายุเลาทันที บ่เจ็ดสามก็เจ็ดห้า เพราะบ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดสิบห้าหมู่หก ก็เลยเอาเจ็ดห้าหกใส่บัดนี้ หั้นล่ะ
จะบอก เอฟ ซี ให้รู้นะครับผม พี่บ่าวกับเจ๊ดำซื้อเลขไม่เหมือน
ซื้อเลขบ่คือกันเด้อผัวกับเมีย
บอกคือกันนะผม ต่างคนต่างซื้อ
มักไผมักมันเนาะ
มักไผมักมัน
ต่างคนต่างซื้อติ
ต่างคนต่างซื้อ
อยู่เรือน
ผม
ค่ะ
เดียวกันบ่นี่
อยู่เรียนเดียวกัน แต่ต่างคนต่างซื้อนะ
เพราะว่า
บัดห่าเลขออกมาแล้วลอตเตอรี่เจ้าถูกบ่
ครับผม
มา มาเบิ่งว่าไผสิถูกไผสิ
เออ
เออ
บ่ถูกว่า
มาลุ้น
แมน
มาลุ้นมาลุ้น
แม่นเพื่อผัวบ่ถูกเพื่อเมียถูก
เออแม่น เผื่อผัวบ่ถูก โอ้
แต่ยามถูกเงินผัว
สุดยอด
ก็อีหลีเดะห่มก็มีบ่พากันเข้า
ก็หมื่นเมียว่าติ
เออ ห่มก็บ่มีเจ้าบ่พาข้อยเข้าแหน่เนี่ย
ยิ่งแต่ขาวๆอยู่
เอาบ่
เอ้า เขาเข้าห่มเจ้าของตากแดดเองเนาะ
ขยับบ่ซั้น
บ่ทันแล้วจบแล้วเนี่ย
ติ
ขออนุญาตถามเจ๊ดำงวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับของเจ๊
แปดห้า
แปดห้า
โอ
เพราะว่า
้
แปดห้า
ฝันว่าผีกระซิบ
ครับ
ห้าสามห้า บัดนี้อั่น
สามกับแปดตัวเดียวกัน
สามกับแปดตัวเดียวกัน
นี่ล่ะหม้องมันสำคัญแหม
ก็เลยใส่แปดแม่น ก็เลยใส่แปดห้าให้ แล้วก็สามห้าให้ บัดนี้ก็เลยมาฝันต่องวดว่าได้ศูนย์ให้บ่าว ศูนย์คักอีหลีมื้อนั้น ก็เลยตีใส่สี่ศูนย์
เลยเป็นสี่ศูนย์
แม่น ใส่สี่ศูนย์แล้วก็สี่ห้าอายุเพิ่น แต่บัดนี้ อั่น มาฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นปู่นั่นน่ะ ปู่เพิ่นตายไปแล้วนั่งหันหลัง นั่งหันหลังให้ถนน
อืม อืม
อยู่บ้านหลังเก่า
หันหลังใส่ถนน
เออ อยู่
หันเข้าหน้าเข้าในบ้านจั่งซี้บ่
แม่น หันหน้าเข้าในบ้านจั่งซี้นะ
อืม
หั้นล่ะ บ่ใส่เสื้อ เลาบ่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกงที่ เพราะว่าเลาเป็นคนบ่มักใส่เสื้อ บ้านเลขที่หลังเก่าหั้นน่ะ เจ็ดสิบห้าหมู่หก แต่บ้านเลขที่เจ้ดำน่ะ หนึ่งสี่ห้า บ้านเลขที่เจ้ดำน่ะ
อืม อืม
หนึ่งสี่ห้า อายุเพิ่นก่อนตายหก เจ็ดสิบสอง ย่างเจ็ดสิบสาม อายุของเพิ่นนั่นน่ะ
แต่ว่าเจ๊ดำนี่เพิ่นจำได้ว่าฝันเห็นเพิ่นยามใดเลขมันสิออกเจ็ดสามตลอด
แม่น สิออกเจ็ดสาม บ่เจ็ดสามก็สิเจ็ดห้า
อืม แต่ว่าเจ็ดห้ามันออกไปแล้ว
สามเจ็ดห้า
ก็เลยมามักเจ็ดสามคัก
ค่ะมักมาเลยมามักเจ็ดสาม บัดทีนี้ว่าเจ็ดห้ามันออกแล้ว
มันคืนมาออกอีกสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเจ๊
อะ
ตับแตกหั้นแหล้ว
บัดนี้ <laughs>
อันนี้คือรวม
ซังซังตัวเก่ามาออกใหม่
ค่ะอันนี้คือรวม
รวม
ว่าติ
ค่ะ
ตัวเลขของเจ๊
แม่น
เอา
ดำ
ค่ะ
นู่นนะของเจ๊น้องดีกว่า
อืม
นี่
ไหน
แดงจึ่งคึง
เออเอาเอาตัว
แดงจึ่งครึ่ง
ใจดีใจดี
โอ
ใหญ่ๆดูของ
เอาแดง
มันค่อย
้
เจ๊ดำ
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่อ่าเอาตัวใหญ่
เต็มร้อยอยู่
แดงจึ่งครึ่ง มันขาดตัวใดบ่นี่ฮึ
ขาดปะ
ครบ
ครบอยู่เดะ
ครบอยู่บ่
ครบบ่
ครบอยู่
ครบครบเพราะว่ามื้อนั้นเราก็ไปย่าสมรนำกันเนาะอืม
อั่นเจ๊น้องเพิ่นเป็นคนหุ่นเพรียวจักหน่อยเด้อ ตัวหนังสือเลาก็เลยสิ
เลยเปรี้ยว
เลยเพรียวคือหุ่น
มันดอกบ่คือเจ๊ดำว่าติ
บ่คือเจ้ดำเฮ็ดตุปุอยู่
ตุปุ
ตุปุ
แปลว่าตุปุ
นี่ก็บ่อีหลีเจ้ดำสิบ่
เห็นไหม
ตุปุแปลว่า
ฝัน
อ่ะ
ตุปุ
เจเจไลฟ์มาจากฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับอืม
ค่ะ สิเป็นคนบ่ฝัน บ่ว่าฝันแม่นก็จำบ่ได้หั้นแหม ฝันเป็นคนจำยาก เว้าง่ายง่ายคนบ่มีความจำ
ใช่แต่เลขย่าสมรยังลืมแล้วเดะ
ลืมแหม ลืมคักอีหลี
โอเคครับ
อย่าลืมย่าเด้อเจ้าของไปขอคัก
โอเคครับ
ขอคักขอแน่เนาะ
ๆอืม
อย่าลืมเลขย่าสมรเด้อพี่น้อง จุดธูปออกมามันตรงกัน
ว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเมื่อเจ้ไปจุดก็ได้เลยเดะ
อืม
ปู่ยังว่าเอาไปฮานอยเด้ออยู่หั้น อ่ะ เป็นแนวทางจากเจ๊ดำนะคะ
หันมาทางพี่นำแหน่บาดนี้
ตั้งแต่อันนั้นมาก็บ่ฝันอีกจักเทื่อ
อืม
ฝันจักเที่ยนี่
จื่อก็บ่ได้
เที่ยเดียว
อื้อ ฝันเที่ยเดียวมิดจัดเลยกับเป็นตัวเลขขึ้นหิ้งพระนั่นล่ะ
อืม อันนี้ฝันบ่ที่เลขขึ้นหิ้งพระนี่
ไอ้อะ บ่บ่ฝันบ่หยังเลยลุกขึ้นมาปัดซื่อซื่อเนี่ย ปัดฝุ่นปัดหยังผัดไปเห็นนั่นนะก็เลยปลุกอ้ายบ่าว
อืม
ตีห้านี่ล่ะเลยปลุกเลา ให้มาเบิ่งบัดนี้
อิหยังนิดๆหน่อยๆมันก็
ครับผม
อื
ขนาดว่าศพเว้าดู๋ดู๋บ่ได้ตายก็เว้าบ่ได้
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำนะครับผม
เขาเอาตุ้ยแทนเออหาศัพท์ใหม่มาเดี๋ยวนี้คนเว้าภาษาไทยบ่เริ่มบ่รู้เรื่องแล้วเดะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมกับความฝันของเจ๊ดำนะครับผมเจ๊ดำก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบก็ตามนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม
แต่ว่าก็รู้กัน ซุม
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่บ่าวให้เจ๊ดำด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม
นั่นอีหลีเขาก็บ่ว่าตาย ตายมัน เพราะว่าคนมาตาย แล้วก็เจ้ามือ
พี่บ่าวก็ย้ำอยู่เสมอว่าตัวเลขมีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผม
เจ้ามือนี่
เจ้ามือซื่อๆ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
เจ้ามือมันก็ คักเลาก็แฮ่งเก่ง
ทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับผม
บ่ตัดออก อืมที่เลาขายเลขเขาเจ้าตามจั่งซี้ไปสอง
ตัวเลขถ้าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม
ยาดียังว่าเขามาซื้อนำแหน่บิลนำแหน่โพยนำแหน่เลาก็รู้
สุดท้ายนี้พี่บ่าวก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ มีเงินใช้ตอนปีใหม่นะครับผมพี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เราตัดเอายังว่าจักว่าเฮ็ดหยังยากห่าเที่ยเขาตัดเอาถิ้มเลยบ่เอา